มือถือเปลี่ยนชีวิต มือถือกับชีวิตเรา ในโลกปัจจุบันมือถือไม่ได้เป็นเพียงอุปกรณ์สื่อสารที่พกพาง่าย แต่กลายเป็นหน้าต่างสู่โลกทั้งใบ มือถือทำให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็วเรียนรู้ได้ตลอดเวลา และเชื่อมต่อกับผู้คนทั่วโลกได้โดยไม่จำกัดระยะทาง ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน มือถือจะเป็นผู้ช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายได้ หรือบางครั้งก็อาจทำให้คุณเสียเวลาโดยไม่รู้ตัว ลองสังเกตชีวิตประจำวันของตัวเอง เช้าเช้าตื่นมาคุณมักจะหยิบมือถือก่อนหรือไม่ เช็คข่าวเช็คโซเชียล หรืออ่านข้อความจากเพื่อน ครู่หนึ่งมือถือก็กลายเป็นสิ่งแรกที่สัมผัส และส่งผลต่ออารมณ์ของคุณทันที หากเปิดอ่านข้อความหรือข่าวสารที่ให้พลังบวก คุณจะรู้สึกสดชื่น มีแรงทำงาน แต่ถ้าเจอสิ่งไม่พึงประสงค์ ความคิดลบและความกังวลก็จะเข้ามาโดยอัตโนมัติ มือถือไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือ แต่เป็นส่วนหนึ่งของความคิดและวิธีมองโลกของเรา ทุกครั้งที่คุณเปิดมือถือ คุณกำลังเลือกสิ่งที่จะเสพสิ่งที่บันทึก และสิ่งที่นำไปใช้ในชีวิตการรู้ตัวว่าเราใช้มือถือเพื่อประโยชน์หรือเพื่อเสียเวลา และนี่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิต สิ่งสำคัญคือเริ่มจากการสังเกตตัวเอง ลองจดว่าในหนึ่งวันคุณใช้มือถือไปกับอะไรบ้าง การใช้เวลาสัก 10-15 นาที สังเกตการใช้งานมือถือ จะทำให้คุณเห็นภาพตัวเองชัดเจน คุณอาจพบว่าตนเองใช้เวลาไปกับโซเชียลมีเดียมากเกินไป โดยไม่ได้สร้างคุณค่าใด ๆ หรืออาจพบว่าคุณใช้มือถือเพื่อเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งสามารถต่อยอดให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงได้ หลังจากสังเกตแล้วขั้นต่อไปคือ เปลี่ยนมุมมองตัวเองต่อมือถือ จากอุปกรณ์ที่ใช้เสพสิ่งไร้สาระ ให้กลายเป็นเครื่องมือสร้างโอกาส และแรงบันดาลใจคุณสามารถกำหนดว่า มือถือจะเป็นเพื่อนคู่คิดที่ช่วยให้คุณเติบโต ไม่ใช่ตัวรบกวนชีวิต ลองจินตนาการภาพตัวเองในวันหนึ่งที่ตื่นเช้ามีมือถืออยู่ในมือ คุณไม่ได้เช็คโซเชียลก่อนแต่เปิดแอปบันทึกความคิด หรืออ่านบทความสร้างแรงบันดาลใจ มือถือทำให้คุณเริ่มวันด้วยพลังบวก ความคิดของคุณเปิดกว้างและพร้อมเผชิญความท้าทาย วันนั้นคุณได้ใช้มือถือเป็นเครื่องมือสร้างชีวิต ไม่ใช่ทำลายเวลา กิจวัตรเชิงจินตนาการ เช้าฟังพอดแคสต์แรงบันดาลใจ หรืออ่านบทความพัฒนาตัวเอง 15 นาที กลางวันใช้มือถือวางแผนงาน หรือบันทึกความสำเร็จเล็กๆ เย็นทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ และวางแผนเป้าหมายวันถัดไป มือถือมีพลังในการเปลี่ยนชีวิต หากคุณใช้มันอย่างมีสติสังเกตและปรับมุมมอง ตัวคุณเองจะเริ่มเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆ และความคิดของคุณจะเปลี่ยนไป มือถือจึงไม่ได้เป็นเพียงอุปกรณ์ แต่เป็นเครื่องมือสร้างชีวิตและความคิดบวก เปลี่ยนความคิดผ่านมือถือ ในตอนแรกเราได้เห็นแล้วว่ามือถือไม่ได้เป็นเพียงอุปกรณ์ แต่สามารถเป็นหน้าต่างสู่โลกและเครื่องมือพัฒนาตัวเองได้ ตอนนี้เราจะลงลึกถึงวิธีใช้มือถือเพื่อเปลี่ยนความคิดและสร้างภาพลักษณ์ตัวเอง 1. สังเกตและวิเคราะห์การใช้มือถือ เริ่มต้นจากการสังเกตตัวเองทุกครั้งที่หยิบมือถือ เปิดมือถือเพื่อทำอะไร ใช้เวลากับอะไรบ้าง สิ่งที่คุณเสพช่วยให้ความคิดบวก หรือทำให้คุณเครียด การสังเกตตัวเองทำให้เรารู้ว่า เวลาและพลังความคิดของเราหายไปกับสิ่งไหน บ้างหากคุณพบว่าเวลาไปกับโซเชียลที่ไม่สร้างคุณค่า ให้เริ่มปรับทีละน้อยเช่น ตั้งเวลาใช้โซเชียล 30 นาทีต่อวัน หรือเลือกติดตามคอนเทนต์ที่ให้ความรู้และแรงบันดาลใจ 2. การใช้มือถือเป็นเครื่องมือสร้างความคิดเชิงบวกมือถือ สามารถช่วยสร้าง mindset บวกได้หลายวิธี บันทึกความคิดและไอเดียผ่านแอปจดบันทึก หรือโน้ต ฟังพอดแคสต์หรือหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจ เช่นเรื่องราวความสำเร็จเทคนิคพัฒนาตัวเอง ติดตามคอร์สออนไลน์ เพื่อเรียนรู้ทักษะใหม่ เช่นการสื่อสารการจัดการเวลาหรือความคิดสร้างสรรค์ ตัวอย่างเช่น เช้าฟังพอดแคสต์แรงบันดาลใจ ขณะตื่นนอน 10-15 นาที กลางวันใช้มือถือจดเป้าหมายและวางแผนงาน เย็นทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ และวิเคราะห์ว่ามือถือช่วยให้ตัวเองเติบโตอย่างไร 3. เปลี่ยนภาพลักษณ์ตัวเองผ่านมือถือ มือถือไม่ได้เพียงเปลี่ยนความคิด แต่ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ใหม่ของตัวเอง เป็นคนที่มีวินัย ใช้เวลาอย่างคุ้มค่า เป็นคนที่ใฝ่เรียนรู้ และพร้อมรับโอกาส มือถือเป็นเหมือนกระจกสะท้อนตัวตน ทุกครั้งที่เลือกเสพสิ่งที่มีคุณค่า เรากำลังสร้างภาพลักษณ์ตัวเอง ลองจินตนาการภาพตัวเอง คุณกำลังบันทึกความคิดและเป้าหมายรายวัน แชร์สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้คนรอบตัว มือถือเป็นเพื่อนคู่คิดที่ช่วยให้คุณเติบโตทุกวัน 4. เทคนิคการฝึกความคิดผ่านมือถือ 1. แอปบันทึกเป้าหมายรายวันและสัปดาห์ ใช้มือถือจดเป้าหมาย และติดตามความคืบหน้า ทุกครั้งที่ทำสำเร็จ ให้บันทึกและให้รางวัลตัวเอง 2. ตั้งเวลาเช็คโซเชียล ลดสิ่งรบกวนลดการเสพคอนเทนต์ไร้คุณค่า ใช้เวลาว่างกับการเรียนรู้หรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ 3. Mind Map ความคิดสร้างสรรค์ ใช้แอป Mind Mapping เพื่อจัดระเบียบความคิด ทำให้เห็นเป้าหมายและแนวทางชัดเจน 5. ตัวอย่างภาพชีวิตจริง เช้าฟังพอดแคสต์ หรืออ่านบทความพัฒนาตัวเอง กลางวันวางแผนงาน และบันทึกความสำเร็จ เย็นวิเคราะห์วันนั้นๆ และวางแผนเป้าหมายวันถัดไป ภาพนี้ช่วยให้ผู้อ่านเห็นชัดเจนว่า มือถือไม่ใช่ตัวรบกวน แต่สามารถเป็นเครื่องมือสร้างความคิดบวก และวินัยส่วนตัว มือถือช่วยให้เราสามารถเปลี่ยนความคิดจากลบเป็นบวก สร้างวินัยและวางแผนชีวิตได้ หากใช้มือถือเป็นเครื่องมือฝึก mindset และบันทึกเป้าหมาย จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งความคิดและภาพลักษณ์ตัวเองชัดเจน มือถือเป็นเครื่องมือสร้างภาพลักษณ์ หลังจากที่เราเรียนรู้การเปลี่ยนความคิดผ่านมือถือแล้ว ช่วงนี้เราจะเน้นการใช้มือถือสร้างภาพลักษณ์ตัวเอง ที่น่าเชื่อถือและโดดเด่น เพราะภาพลักษณ์ตัวเองส่งผลต่อความคิด การตัดสินใจและโอกาสในชีวิต 1. สร้างตัวตนผ่านโซเชียลมีเดีย มือถือช่วยให้เรา สร้างโปรไฟล์และภาพลักษณ์ตัวเองได้อย่างชัดเจน เลือกแชร์คอนเทนต์ที่มีคุณค่า เช่นบทความความรู้ พอดแคสต์แรงบันดาลใจ หรือเรื่องราวการพัฒนาตัวเอง มือถือเป็นบันทึกความสำเร็จ และพัฒนาการของตัวเองทุกโพสต์ แสดงถึงความมุ่งมั่นและวิสัยทัศน์ ภาพลักษณ์นี้ทำให้คนอื่นมองคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ มีความตั้งใจและพร้อมรับโอกาส ตัวอย่างเช่น คุณโพสต์บทความสั้นๆ ที่ให้แรงบันดาลใจ แชร์คลิปเทคนิคการทำงานหรือการเรียนรู้ มือถือทำหน้าที่เป็นเครื่องมือสร้างความน่าเชื่อถือ 2. สร้างนิสัยการใช้มือถือให้เป็นประโยชน์ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ตัวเองให้ชัดเจน มือถือควรใช้เพื่อสร้างวินัยและประสิทธิภาพ ตั้งเวลาใช้งานโซเชียลมีเดียเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งรบกวน ใช้มือถือจัดการตารางงาน และบันทึกเป้าหมายรายวัน สร้างบันทึกพัฒนาการตัวเอง เช่นการอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์หรือเรียนคอร์สออนไลน์ ภาพนี้ทำให้มือถือกลายเป็นเครื่องมือบ่งบอกความมุ่งมั่นของคุณ ไม่ใช่แค่สิ่งรบกวน 3. ภาพลักษณ์ตัวเองใหม่ เมื่อใช้มือถืออย่างมีวินัยและสร้างสรรค์ คุณจะเริ่มเห็นภาพลักษณ์ตัวเองชัดเจนขึ้น เป็นคนที่มีแผนมีวินัยและใฝ่เรียนรู้ มือถือเป็นเหมือนกระจกสะท้อนความคิดและความตั้งใจ ทุกครั้งที่เลือกเสพสิ่งที่มีคุณค่า คุณกำลังสร้างตัวเองให้เป็นคนที่คนอื่นอยากเรียนรู้จากเรื่องราวของคุณ ลองจินตนาการชีวิตประจำวัน เช้าใช้มือถืออ่านข่าว และบทความแรงบันดาลใจ กลางวันวางแผนงานหรือเรียนรู้ทักษะใหม่ เย็นทบทวนความสำเร็จของวันนั้น และวางเป้าหมายวันต่อไป ภาพนี้ชัดเจนว่ามือถือไม่ได้ทำลายชีวิต แต่เสริมสร้างความคิดและภาพลักษณ์ตัวเอง 3. ตัวอย่างกิจวัตรประจำวันที่ช่วยสร้างภาพลักษณ์ จดบันทึกเป้าหมายทุกวัน แชร์ความหรือคลิปที่ให้แรงบันดาลใจ ทบทวนความคิดและเป้าหมายส่วนตัว วางแผนพัฒนาทักษะใหม่ๆ ใช้มือถือจัดการงานและชีวิตอย่างเป็นระบบ มือถือไม่ใช่แค่เครื่องมือสื่อสาร แต่สามารถเป็นเครื่องมือสร้างภาพลักษณ์ตัวเอง หากใช้เป็นมีวินัยและเลือกเสพสิ่งที่มีคุณค่า คุณจะกลายเป็นคนที่น่าเชื่อถือ มุ่งมั่นและพร้อมรับโอกาสใหม่ๆในชีวิต เทคนิคการพัฒนาความคิดผ่านมือถือ หลังจากที่เราเรียนรู้การสร้างภาพลักษณ์ตัวเองมาถึงตอนนี้ เรามาเพิ่มความเข้มข้นกัน และจะลงลึกถึง เทคนิคการใช้มือถือเพื่อพัฒนาความคิดวางแผนชีวิต และสร้างวิสัยทัศน์ 1. การตั้งเป้าหมายและวางแผนชีวิต มือถือสามารถช่วยคุณวางแผนและติดตามเป้าหมายส่วนตัว ใช้แอปบันทึกเป้าหมายรายวันรายสัปดาห์หรือรายเดือน ติดตามความคืบหน้าและปรับปรุงเป้าหมายตามสถานการณ์ ทุกครั้งที่บรรลุเป้าหมายเล็กๆ จะช่วยสร้างแรงผลักดันและความมั่นใจ ฟังตัวอย่างแล้วจินตนาการดูครับ คุณเปิดแอปโน้ตจดเป้าหมายวันนี้ อ่านบทความหนึ่งเรื่องฟังพอดแคสต์15 นาที กลางวันตรวจสอบความคืบหน้าและบันทึกสิ่งที่สำเร็จ เย็นสรุปว่าเป้าหมายวันนั้นสำเร็จหรือไม่และวางแผนวันถัดไป 2. การใช้มือถือสร้าง mindset บวก มือถือสามารถช่วยฝึกคิดเชิงบวกและลดความคิดลบ ฟังพอดแคสต์หรือหนังสือเสียงสร้างแรงบันดาลใจ อ่านบทความพัฒนาตัวเอง หรือเรื่องราวความสำเร็จ จดบันทึกสิ่งที่ทำและขอบคุณถึงประสบการณ์ดีๆในทุกๆวัน เทคนิคนี้ช่วยให้คุณสะสมพลังบวกทุกวัน และค่อยๆ ปรับทัศนคติให้มองโลกในแง่ดี 3. การสร้างวิสัยทัศน์ผ่านมือถือ มือถือช่วยให้คุณเห็นภาพชีวิตตัวเองในอนาคตชัดเจนขึ้น ใช้ Mind Map บนมือถือวางแผนเส้นทางชีวิต จดเป้าหมายระยะยาว และแยกเป็นเป้าหมายรายเดือนหรือรายสัปดาห์ ทุกครั้งที่ทำบันทึก คุณกำลังสร้างแผนที่ความสำเร็จส่วนตัว จินตนาการครับ คุณสร้าง Mind Map เรื่องอาชีพในฝัน ขั้นตอนการเรียนรู้ทักษะความสัมพันธ์ และโอกาสต่อยอดอาชีพในฝันของคุณ มือถือช่วยให้คุณเห็นเส้นทางสู่เป้าหมายอย่างชัดเจน 4. การฝึกวินัยและติดตามตัวเอง ตั้งแจ้งเตือนเป้าหมายประจำวัน บันทึกความสำเร็จและความท้าทายทุกวัน วิเคราะห์สิ่งที่ทำได้และสิ่งที่ต้องปรับปรุง ภาพลักษณ์ตัวเองที่เกิดจากกระบวนการนี้ เป็นคนมีแผนมีวินัยและมุ่งมั่น มือถือเป็นเหมือนเครื่องมือสะท้อนความคิดและความตั้งใจ การใช้มือถืออย่างมีวินัยช่วยให้คุณ พัฒนาความคิด วางแผนชีวิต และสร้างวิสัยทัศน์ชัดเจน การฝึกใช้มือถือเพื่อบันทึกวิเคราะห์และติดตามเป้าหมายทุกวัน จะทำให้คุณเห็นความสำเร็จเล็กๆ และสร้างแรงผลักดันไปสู่ความสำเร็จใหญ่ มือถือกับแรงบันดาลใจและการสร้างโอกาส หลังจากที่เราเรียนรู้การพัฒนาความคิด และสร้างภาพลักษณ์ตัวเอง เรามาเน้นการใช้มือถือสร้างแรงบันดาลใจ และโอกาสใหม่ๆ ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ 1. ค้นหาแรงบันดาลใจผ่านมือถือ มือถือทำให้คุณเข้าถึงแรงบันดาลใจไม่จำกัด อ่านบทความสร้างแรงบันดาลใจจากผู้ประสบความสำเร็จ ฟังพอดแคสต์หรือคลิปสอนเทคนิคการพัฒนาตัวเอง เข้าร่วมกลุ่มหรือชุมชนออนไลน์ที่สนับสนุนการพัฒนาตัวเอง เช้าฟังพอดแคสต์แรงบันดาลใจขณะตื่นนอน กลางวันอ่านบทความหรือสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ เย็นทบทวนแนวคิดที่ได้ฟังและคิดว่าจะนำไปปรับใช้ในชีวิตอย่างไร 2. การสร้างโอกาสผ่านมือถือ มือถือสามารถเปลี่ยนเป็นเครื่องมือสร้างโอกาสใหม่ๆ เรียนออนไลน์เพื่อพัฒนาทักษะใหม่เช่น การสื่อสารการตลาดหรือเทคโนโลยี ทำธุรกิจออนไลน์ หรือสร้างคอนเทนต์เพื่อสร้างรายได้ สร้างพอร์ตโฟลิโอหรือผลงานส่วนตัวที่แสดงถึงความสามารถของคุณ ตัวอย่างในชีวิตจริง ใช้มือถือถ่ายภาพผลงานและโพสต์ลงโซเชียล ใช้มือถือเรียนรู้ทักษะที่ต้องการ เช่นการออกแบบกราฟิกการเขียนบทความ หรือการตัดต่อวิดีโอ มือถือทำให้คุณเห็นโอกาสที่คนอื่นอาจมองไม่เห็น 3. ภาพลักษณ์ตัวเองใหม่ การใช้มือถือสร้างแรงบันดาลใจและโอกาสจะช่วยให้คุณ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีและมุ่งมั่น เป็นผู้สร้างโอกาสไม่ใช่ผู้รอโอกาส มือถือเป็นเพื่อนคู่คิดที่ช่วยให้คุณเติบโตทั้งด้านความคิดและโอกาสชีวิต 4. ตัวอย่างกิจวัตรประจำวันที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจและโอกาส เช้า ฟังพอดแคสต์สร้างแรงบันดาลใจ พัฒนาสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ 10-15 นาที กลางวันอ่านบทความ หรือทำงานที่ช่วยพัฒนาทักษะ เย็นวางแผนวันถัดไปและสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ ใช้มือถือบันทึกความสำเร็จ และแนวคิดที่เป็นประโยชน์ แชร์แรงบันดาลใจหรือคอนเทนต์คุณค่ากับคนรอบตัว มือถือไม่ได้เป็นเพียงอุปกรณ์สื่อสาร แต่สามารถเป็นเครื่องมือสร้างแรงบันดาลใจ และโอกาสใหม่ๆ การเลือกเสพสิ่งที่สร้างคุณค่า ฝึกใช้มือถืออย่างมีวินัย และลงมือทำ จะช่วยให้คุณเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนในชีวิตทั้งด้านความคิดภาพลักษณ์และโอกาส มือถือกับแรงบันดาลใจและการสร้างโอกาส มือถือเปลี่ยนชีวิต หลังจากที่เราได้เรียนรู้ถึงการใช้มือถือเพื่อเปลี่ยนความคิดสร้างภาพลักษณ์และพัฒนาตัวเอง ตอนนี้เราจะเน้นการสรุปบทเรียนสำคัญ และแนะนำการลงมือทำจริง 1. มือถือเป็นเครื่องมือไม่ใช่สิ่งรบกวน มือถือไม่ได้เป็นเพียงอุปกรณ์สื่อสาร แต่เป็นเครื่องมือสร้างชีวิตหากใช้ถูกวิธี ทุกข้อความทุกบทความทุกคลิป สามารถเป็นแรงผลักดันและโอกาสใหม่ การเลือกเสพสิ่งที่มีคุณค่าทำให้มือถือกลายเป็นเพื่อนคู่คิด มือถือช่วยให้คุณวางแผนชีวิตติดตามเป้าหมาย และสะท้อนความคิดตัวเอง 2. วิธีลงมือทำ 1. สังเกตการใช้มือถือของตัวเองทุกวัน จดบันทึกสิ่งที่ใช้เวลาไปกับอะไร และปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ 2. ตั้งเป้าหมายและวางแผนชีวิตผ่านมือถือ ใช้แอปบันทึกเป้าหมาย MindMap หรือ Planner แบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายเล็กเพื่อสร้างความสำเร็จต่อเนื่อง 3. สร้างแรงบันดาลใจทุกวัน ฟังพอดแคสต์อ่านบทความหรือคอร์สออนไลน์ บันทึกสิ่งที่ขอบคุณและความสำเร็จเล็กๆ 4. ฝึกวินัยและติดตามตัวเอง ตั้งแจ้งเตือนเป้าหมาย ทบทวนและปรับปรุงทุกวัน 3. ภาพลักษณ์และวิสัยทัศน์ของตัวเอง คุณคือคนที่ควบคุมเวลาและความคิดได้ มือถือเป็นเพื่อนคู่คิดที่ช่วยให้คุณเติบโต ทุกครั้งที่เลือกเสพสิ่งที่มีคุณค่า คุณกำลังสร้างตัวเองให้มีวินัยมุ่งมั่น และพร้อมรับโอกาสใหม่ 4. แรงบันดาลใจสุดท้าย ลองจินตนาการตัวเองในวันหนึ่ง มือถืออยู่ในมือแต่ไม่ได้รบกวนชีวิต ทุกบทความและคลิปที่คุณเลือกคือ แรงผลักดันให้ชีวิตดีขึ้น มือถือช่วยให้คุณเห็นเส้นทางสู่เป้าหมายอย่างชัดเจน และสร้างชีวิตที่คุณอยากมี มือถือสามารถเปลี่ยนชีวิตได้หากเรา เปลี่ยนความคิด ใช้เป็นเครื่องมือสร้างภาพลักษณ์ และลงมือทำอย่างชาญฉลาด เริ่มวันนี้มือถือของคุณจะกลายเป็นเครื่องมือที่นำพาคุณสู่ความสำเร็จ ผลลัพธ์ที่เปลี่ยนไป ลองจินตนาการเช้าวันหนึ่ง คุณตื่นเช้าเหมือนเดิม มือถืออยู่ในมือแต่เช้านี้ต่างออกไป คุณไม่ได้เลื่อนฟีดเหมือนทุกวัน แต่เปิดพอดแคสต์ฟังเรื่องความรู้สั้นๆ 10-15 นาที เพียงแค่นี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับวันของคุณก็เปลี่ยนไปทันที เช้าเปลี่ยนทั้งวัน ก่อนหน้านี้เช้าเช้าของคุณอาจดูเหมือนโดนดูดพลัง ตื่นมาไถฟีด 30-45 นาที สมองล้าพลังงานลด ทำงานต่อก็ไม่มีสมาธิ แต่หลังจากเริ่มปรับนิสัย ตื่นเช้ามา สมองสดใส มีไอเดียใหม่ๆ เกิดขึ้นระหว่างฟังพอดแคสต์หรืออ่านบทความ รู้สึกมั่นใจมากขึ้นเมื่อต้องทำงานหรือตัดสินใจ เพียงนิสัยเล็กๆ 10-15 นาทีในเช้าสามารถสร้างความแตกต่างอย่างชัดเจน ตัวอย่างผลลัพธ์ ลองแบ่งเป็นสัปดาห์และเดือน 1. สัปดาห์แรก สมองเริ่มตื่นเร็วขึ้น มีสมาธิมากขึ้น 10-15% รู้สึกสดชื่นกว่าการเริ่มวันด้วยฟีดโซเชียล 2. เดือนแรก เริ่มเห็นความคิดสร้างสรรค์เพิ่มขึ้น มีไอเดียใหม่ๆสำหรับงานหรือธุรกิจ รู้สึกควบคุมชีวิตตัวเองได้มากขึ้น 3. เดือนที่ 3 กลายเป็นคนที่เพื่อนและครอบครัวสังเกตเห็นว่าเปลี่ยนไปในทางบวก มีความมั่นใจมากขึ้น เริ่มมีผลงานหรือรายได้เพิ่มขึ้นจากสิ่งที่เรียนรู้ในเช้า ภาพลักษณ์ใหม่ของตัวเอง ก่อนปรับนิสัย คนที่ไถฟีดมือถือหลังตื่นเป็นคนงัวเงีย ขาดพลังใจและความมั่นใจ วันเหมือนหมุนวนไปวันๆ หลังปรับนิสัย เป็นคนที่มีสมาธิและวินัย ตื่นเช้าแล้วรู้ว่าต้องทำอะไร สมองสดใสพลังเต็มที่ กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบตัว นี่แหละครับการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่เรื่องความรู้ แต่เป็นการสร้างพลังใจและความมั่นใจ มือถือพลังงานเช้า เมื่อเราใช้มือถืออย่างถูกวิธี มันกลายเป็นเครื่องมือพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ฟังความรู้ อ่านบทความสร้างทักษะ สร้างไอเดียใหม่ จดโน้ตและวางแผน แทนที่จะปล่อยให้เวลาเช้าหมดไปกับสิ่งไร้ค่า คุณจะได้พลังและไอเดียเพื่อทำงานและชีวิตประจำวันให้มีประสิทธิภาพ การเปลี่ยนเช้าเล็กๆ จะส่งผลต่อวันทั้งวัน จากคนที่ถูกมือถือดูดพลัง กลายเป็นคนที่ควบคุมเวลาและพลังตัวเองได้ ผลลัพธ์คือสมองสดใสมีไอเดียใหม่ มีความมั่นใจ และชีวิตเริ่มดีขึ้น นี่คือความมหัศจรรย์ของการปรับนิสัยเช้าเล็กๆ ที่หลายคนมองข้าม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจกันครับ ทุกคลิปคือเรื่องราวเล็กๆ ที่อาจเปลี่ยนชีวิตของคุณ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดกับสิ่งดีๆ ครับ